สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก๊อฟจะพามาแนะนำร้านน้ำมะพร้าวของก๊อฟเองนะคะ น้ำมะพร้าวเนี่ยอยู่ที่ MBK ชั้น หก นะคะ ร้านนี้เลยค่ะ ชื่อร้านว่า Cocomonkey นะคะ เราเรียกตัวเองว่าเป็นคาเฟ่น้ำมะพร้าวได้เต็มปากเลยเพราะว่า ทุกๆแก้วทุกๆเมนูนะคะ ก็จะทำจากน้ำมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้าง
เรามีเมนูให้เลือกเยอะมากเลย รับรองว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อกับการทานน้ำมะพร้าวแบบเดิมๆแน่นอน เรามีทั้งเมนูปั่นอย่างเช่นมะพร้าวนมสดแมงลัก เมนูเย็นอย่างมะพร้าวนมสดชาเขียวที่ขายดีมาก และเมนูยอดฮิตอย่างเมนูกาแฟมะพร้าว มีทั้งอเมริกาโน่ลาเต้เอสเพรสโซ่นะคะ แล้วก็ยังมีเมนูมะพร้าวชาไทยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ เมนูทั้งเมนูเย็นและปั่นนะคะ มะพร้าวชาไทยขายดีมาก และเมนูต่อไปจะเป็นมะพร้าวนมสดสตรอเบอรี่ค่ะ หวานอมเปรี้ยวหอมละมุนฉ่ำสตรอเบอรี่แบบสุดๆเลยนะคะ แล้วทุกเมนูเราสามารถเลือกระดับความหวานได้ตามชอบได้เลย แล้วก็เพิ่มท็อปปิ้งเพื่อความอร่อยจุกๆขึ้นไปอีกนะคะ และใครที่ไม่ชอบเมนูปั่นนะคะ เรายังมีน้ำมะพร้าวแบบสดๆ สดจากลูกมาเสิร์ฟให้อีกด้วย หอมหวานชื่นใจเลยค่ะ แล้วก็เปิดตัวกับเมนูใหม่เอาใจวัยรุ่นอย่างโยเกิร์ตมะพร้าว เป็นโยเกิร์ตบังกาเลีย หอมมันสุดๆค่ะ คนที่แพ้แลคโตสก็ทานได้นะคะ สายโยเกิร์ตต้องลองเลยอะแล้วเราก็ทำมาถึง สิบห้า เมนูให้เลือกแบบจุกๆไปเลยค่ะ
อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะคะ Cocomonkey นะ คาเฟ่น้ำมะพร้าวค่ะ